อ้าวสายมาไม่กิน
โดนไหม <laughs> เอามาโชว์หน่อยสิ
เต็มปากเต็มคำเลยแหละครับ อันนี้ไซส์แข่งเมื่อวันก่อนนะครับ15 เซน
กี่เซน
8
ไซส์ทอด
ผมบอกแล้วคุณจะขึ้นให้ผมเห็น โดนจริง
น้ำนูนมาเลย มีปลั๊กไหม
มีแต่มันใหญ่ไป ข้างล่างหน้าท่อทุกท่อกัดหมดเลย นี่ครับ มาหาปลาช่อนครับ แต่ปลาช่อนไม่มีครับ หาปลาไปทอดดีกว่าครับนี่ครับภารกิจ
อันนี้ไซส์อะไร25ไหม
ไม่ครับประมาณ17 18ไซส์นี้
ภารกิจจบเร็วเกิน
มาหน่อยนะครับ17 18ครับมาหน่อยครับขอหน่อย17 18ครับขอหน่อยนะครับ
ทอดทอดทอด
ทอดครับทอดครับ